رغم الظلام يلفه لف السوار. ردي أباطيل الطغاة وأبحري بالدين لا تخشين أمواج البحار، ولتشمخي بالدين حتى تسعدي، وامضي به في دربك أسمى شعار.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ดอกไม้แห่งอิสลามครับยามเช้า เก้าโมงครึ่งของวันจันทร์ครับเป็นเวลาที่เราจะพบกันเพื่อที่จะเน้นย้ำและให้ความสำคัญกับสตรีที่เป็นดอกไม้แห่งอิสลามครับแล้วก็เพื่อจะเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้พี่น้องมุสลิมนั้นครับอยู่ในสังคมนี้ได้ด้วยกับความถูกต้องด้วยความดีงามแล้วก็ด้วยกับความสดชื่นครับและคนที่จะให้กำลังใจกับพี่น้องเป็นประจำกับรายการของเราในวันนี้ครับก็คือเชคริดออามัดสมัยดีครับผม
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมเป็นรายการที่เพิ่งจะผ่านพ้นจากบรรยากาศของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไปหมาดๆครับเมื่อวานนี้เองครับผมขอสัมภาษณ์ครับไว้เช่นนั้นว่าผิดหวังหรือสมหวังกับผู้ว่าครับผม
สุดๆ คือแต่ละคนนี่ก็ต้อง <coughs> ก็ต้องรอช่วงระยะเวลากว่าจะพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
อ่าฮะครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นคนเดิมนะ
อือฮึ
<coughs> แต่ก็ส่วนใครที่เลือก เลือกใครหรือไม่ได้เลือกใคร แล้วก็ผลเลือกที่ได้มาเนี่ยไม่ไม่สมหวัง
ครับผม
ก็ขอให้พวกเราได้ทำใจนะครับ
อือฮึ
แล้วก็พยายามสร้างวินัยในการ ยอมรับในผลการเลือกตั้งให้เป็นไปตามกติกา ของประชาธิปไตย
ครับ
เพราะ ถ้าหากว่าสังคม ทุกคนยอมรับในระเบียบแบบนี้นะครับก็มันจะเกิดประสิทธิภาพระดับหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าไม่ยอมรับแล้วก็มีคลื่นใต้น้ำมีการขัดขวาง
อือฮึ
นะครับแม้ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐหรือประชาชนนะครับมันก็จะไม่เป็นผลดีสำหรับประเทศชาตินะครับ
ครับคือคือถ้าเหตุการณ์มันผ่านพ้นมันเกิดขึ้นไปแล้วผ่านพ้นไปแล้วแล้วก็มันเป็นผลต่างจากที่เราตั้งใจหรือว่ามีความหวังไว้เนี่ย ถ้าเราไม่ไม่จบไม่ยอมจบเนี่ยมันก็เป็นปัญหานะเชค
แน่นอน <coughs> แน่นอน มันมันก่อนที่จะเป็นปัญหาในด้าน ในด้าน รูปแบบบริหาร
ครับ
ก็ ผู้ใหญ่คนนี้จะสั่งคนนู้นคนนู้นไม่ชอบไม่ไม่ได้เลือกคนนี้ก็ไม่อะไรเงี้ย
อืม ครับ
มันรูปแบบบริหารนี่มันจะพังแน่นอน ก่อนที่จะมีพังเรื่องรูปแบบบริหารเนี่ยมัน <coughs> มันจะเสียหายเรื่องวินัย
ครับ
เพราะถ้าหากว่า นักการเมือง แล้วก็คนตัวอย่างในสังคมเนี่ยไม่ไม่แสดงสปิริตตรงนี้นะครับ
อือฮึ
ประชาชนเนี่ยก็จะเอาด้วย ถ้าประชาชนเอาด้วยเนี่ย ประชาชนเนี่ยไม่ได้เป็นปัญญาชนทุกคนนะ
ครับฮะครับผม
ก็จะมี <coughs> จะมีคนเขาคน คน
อือฮึ
อย่างที่รู้กันนะครับเป็นยังไงสภาพเป็นยังไง แล้วคนเหล่านี้เนี่ยถ้าถ้าขาดวินัยตรงนี้และตัวอย่าง ที่จะนำร่องนำ <coughs> สภาพของสังคมมาสู่ความเรียบร้อยเนี่ยแน่นอน ความวุ่นวายจะเกิดขึ้นในสังคมอันที่จริงเรื่อง เรื่องนี้เนี่ยมันจะต้องปลูกฝังนะครับใน ในสังคมของเราไม่ใช่ในมิติเดียวของการเลือกตั้งนะครับว่าผลมายังไงต้องรับนะครับไม่ใช่ในทุกมิติ คือ <coughs> เริ่มต้นตั้งแต่ <coughs> การเสนอชื่อ
อือฮึ
การหาเสียง
ครับ
ทั้งหมดนี้มันต้องปรับให้มีวินัยหมด
อือฮึ ครับ
เพราะยังขาดศีลธรรมนะครับเรากำลังพูดถึงประชาธิปไตยที่ไม่เกี่ยวกับระบบปกครองอิสลามนะแต่แม้กระทั่ง
เพราะ อือฮึ
<coughs> ประชาธิปไตยที่ไม่ใช่ระบบอิสลามเนี่ยมันก็ยังมีศีลธรรมที่จะต้องยึดปฏิบัติ
ครับผม
ถามว่าบ้านเรานี่มันมันมีไหมประชาธิปไตยมีศีลธรรมเนี่ยอันนี้
หายาก
ก็
หายากครับผม
ก็พี่พี่น้องวิจารณ์กันแล้วกันนะครับ
แต่พี่น้องเห็นไหมครับว่าด้วยกับความเป็นประชาธิปไตยเนี่ย คนนำเสนอตัวเองถึง ยี่สิบห้า คนที่ให้ประชาชนเลือกเนี่ย
อืม
ซึ่ง ซึ่งหลายคนครับก็เป็นคนที่แบบไม่ควรที่จะเสนอตัวเองลงมา แต่ว่าด้วยกับประชาธิปไตยนั่นแหละก็เลยทำให้เขา เขา เขา เขากล้าที่จะเสนอตัวเอง
ครับ มันมีเรื่องเดียวนิดนึงนะครับถ้าหากว่าระระบบระบอบการปกครองบ้านเราเนี่ยได้ทำนะมันก็จะใกล้มากกับระบบการปกครองอิสลามครับอาจารย์
ฮะ ฮะ
นั่นก็คือตั้งคุณสมบัติให้เข้มงวดหน่อย
ครับอ่าฮะ ครับผม ต้องหนึ่งสองสามแบบนี้
เออคุณสมบัตินี่มันจะช่วยได้เยอะเลย
อ่าฮะ อือฮึ
และให้มีอย่างที่อย่างอย่างที่เราได้มีคณะกรรมการเลือกตั้งกกตเนี่ยคอยที่จะสำรวจคุณสมบัติของ
อือฮึ
ของคนที่เสนอชื่อนี่นะเอ่อ ก็น่าจะมีองค์กรอื่นๆด้วยซึ่งเป็นองค์กรอิสระ <coughs> หรือองค์กรประชาชน
ครับ
เช่นคนที่คนที่จะขึ้นมาเนี่ยควรควรที่จะมีคนรู้จัก
อือฮึ
หลักหมื่น
อาจจะให้ลงชื่อรับรองอะไรแบบนี้
ประมาณนี้ครับอาจารย์สอดิกินไม่ใช่ว่าคนโนเนมเลย
ครับ อ่า ครับ
คนโนเนมเราไม่รู้ไม่รู้เนี่ยเขามีศีลธรรมหรือเปล่าเขาละหมาดหรือเปล่าเขา
อือฮึ
เขาเป็นคนที่ไหนมาจากไหนเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ดูไม่ไม่ไม่สมเหตุผลน่ะ
อือฮึ
ว่าเราจะเอาผู้นำสมมุติว่าได้จริงอะเดี๋ยวนี้มีปัญหาที่อิตาลีนะครับ
อืมอืม
<coughs> อิตาลีมีอยู่กลุ่มหนึ่งเขาเรียกกลุ่มห้าดาว
อืม
กลุ่มห้าดาวเนี่ย เดิมเนี่ยเป็นกลุ่ม Facebook เป็นกลุ่มบล็อกกลุ่มอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาวิจารณ์รัฐบาลแล้วก็มีคนประชาชนมาชื่นชมเขาเพราะเขามีเขามีแนวคิดที่จะต่อต้านคอร์รัปชัน
อ่าฮะ
<coughs> รักษาสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่คนทั่วๆไปนี่เขาชอบไง
อ่าครับผม
แต่หาใช่เป็น <coughs> เป็นนักการเมืองมืออาชีพเป็นฝ่ายบริหารที่มีประสบการณ์
อือฮึ
ไม่เลย
อืม
ปรากฏว่าเลือกตั้งล่าสุดนี่นะอาจารย์ จากสี่ร้อยกว่าคนสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน
อือฮึ
ตกใจกันหมดเลยทั้งประเทศเดี๋ยวนี้ที่ประเทศอิตาลี ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน
ครับ อืม นี่มาตามกระแสเลยเนี่ย
มาตะกระแส เดี๋ยวนี้ก็วิจารณ์กันว่ามากันได้ไงเขาบอกว่ามาเพราะ <coughs> รัฐบาลของอิตาลีในหลายชุด ในในสิบปีที่ผ่านไปแล้วเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลวมาก
ครับ
ทำให้กระแส ประชาชนที่ไม่ชอบนักการเมืองเนี่ย เยอะมากเลยอะ พอเห็นช่อง <coughs> สนองความต้องการของประชาชนนะนะเลือกเลย โดยที่ไม่คำนึงว่าที่เลือกเขานี่เป็นใคร
นี่
เพียงเป็นนักเขียนตาม Facebook ตามบล็อกตามอินเทอร์เน็ตนะนะ
อือฮึ ครับ
เขียนสำนวนดีสะใจว่าคนนู้นว่าคนนี้เนี่ยเอาเลือกเขาเลย
วิพากษ์วิจารณ์ได้โดนใจ
ใช่แต่เขา
ครับ
ใช่ใช่เขาไม่ใช่ no name อะนะแต่ในเชิงบริหารนี่เขาอาจจะ
อือฮึ
no name
อ่ะวิพากษ์วิจารณ์ได้โดนใจแต่ทำงานเป็นหรือเปล่าไม่รู้
ใช่
ฮะ
เขาบางทีเนี่ยเราผมเคยแต่ก่อนนู้นเคยบรรยายนะครับบรรยายกับนักศึกษาบอกว่า เราพูดถึงระบบการปกครองอิสลาม แต่ถ้าหากว่าเราคนหนึ่งเนี่ย <coughs> ที่นั่งอยู่ขณะเนี้ย ถูกมอบให้บริหารหมู่บ้านสักหมู่บ้านหนึ่งแค่หมู่บ้านนะ
อือฮึ ครับ
อย่าว่า ทั้งเมืองนะ
อือฮึอือฮึ
แค่หมู่บ้านนะนะคุณดูแลในหมู่บ้านเนี่ยดูแลเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะอาดเรื่องน้ำประปาเรื่องน้ำเสียไหวไหม
อือฮึ
ถามแต่ละคนนี่ไหวไหม ถ้าคนที่บอกว่าไหวบอกว่าเป็นไหม
อืม
เป็นหรือเปล่า นี่เป็นคำเป็นคำถามที่ท้าทายจริงๆนะครับ และเป็นคำถามที่ก่อนให้ประชาชนมาถามคนที่เสนอตัวนะคนที่เสนอตัวนี่ต้องถามตัวเองนี่เป็นศีลธรรม อีกระดับหนึ่งของการปกครองอิสลามนะ
ครับ
ที่จะไม่มีในประชาธิปไตยแน่นอนประชาธิปไตยเนี่ยก็ไม่ต้องไม่ต้องถามตัวเองหรอกให้ประชาชนเป็นตัววัด
อือฮึ อือฮึ
แต่ยิ่งในการอิสลามนี่ไม่ได้
ครับ
ถ้าตัวเองรู้นี่ว่าไม่เป็นไม่ไหวไม่ได้นี่นะ
ต้อง
อย่าเสนอตัวและถ้าและและถ้าไม่เสนอตัวแต่เขาเขามาเสนอให้นะ
ฮะ ต้องปฏิเสธ
ก็ต้องปฏิเสธเอาไม่ไหวแล้วคุณจะทำได้ไงอ่ะ
อ่าฮะ
อันนี้เป็นหลักการที่บอกว่าถ้าเราเผยแพร่ไปเรื่อยๆนะครับอาจารย์ซอดิกีนสักวันหนึ่ง โลกเนี่ยโลกที่กำลังฮึกฮึกเหิมกับประชาธิปไตยเนี่ยเขาอาจจะหันกลับมาพิจารณา
อือฮึ
ระบบการปกครองเขาเนี่ยว่ามันขาดอะไรบ้างเพราะผมเห็นแล้วเนี่ยครับระบบประชาธิปไตยเนี่ย ตั้งแต่สมัยกรีกที่ซึ่งเป็นโมเดลนะเพราะประชาธิปไตยคือ
ครับ
democracy democracy เป็นคำ ภาษากรีกนะ
อือฮึ
อ่าโมเดลที่เขาทำเนี่ยกับประชาธิปไตยปัจจุบันนี่มันไม่ใช่บุคคลละเรื่อง
อืม
มันแค่ปรัชญาก็คือให้ประชาชนปกครอง
เพื่อประชาชนโดยประชาชน
อ่าแต่แต่ถามว่ามันมันใช่อย่างอย่างสมัยโน้นไหม
ครับ อือฮึ
มันก็ไม่เชิง
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยประชาเดี๋ยวนี้เนี่ยประชาชนไม่ได้คุมผู้ปกครองด้วยตัวเองไม่ได้เลือกด้วยตัวเองมันมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นสตังค์
อะฮะ
ซึ่งประชาธิปไตยยังตอบไม่ได้นะปัญหาเนี่ย
อือฮึ
นักนักธุรกิจนักลงทุน แล้วก็พวกอะไรพวกมาเฟียที่มีอิทธิพลมีผลประโยชน์มหาศาลนี่นะอันนี้เนี่ยเขาอยู่เบื้องหลัง
อืม
เวทีของของของการเมืองทั้งหมดเลย
นี่ตรงนี้ที่ผมอยากให้ให้พี่น้องประชาชนได้คิดนะเชค
ครับ
เพราะการที่เราได้เสียงข้างมากด้วยการโกงเข้ามาด้วยการซื้อเสียงเข้ามาเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยไหม คุณได้มากเพราะคุณโกงเข้ามา คุณได้มากเพราะคุณซื้อเสียงเข้ามาแล้วไหนแล้วประชาธิปไตย
ครับ ครับการหาเสียง มันยังตอบโจทย์ ความโปร่งใสไม่ได้
อือฮึ
เพราะการหาเสียงปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีคันลองมันมีบริบทของมันเนี่ยที่ต้องใช้ปัจจัยด้านสตังค์ชื่อเสียง สตังค์สตังค์เนี่ยแล้วก็สื่อที่จะสร้าง ชื่อเสียงเนี่ยมันก็คือเงื่อนไข ของทุกคนที่ต้องการหาเสียงพอทีนี้บอกว่าคุณหาเสียงคุณไม่มีตังค์นักการเมืองทั้งหมดเนี่ยเขาฟันธงอิจมาเลยนะว่าทำไม่ได้
อือฮึ อือฮึครับ
อ่าคุณจะคุณจะดังในสังคมให้สังคมรู้จักเนี่ยคุณไม่มีสื่อ เพราะสื่อต้องจ่ายตังค์เหมือนกัน
อะฮะ
อ่าคุณไม่มีแล้วคุณจะคนจะรู้จักคุณยังไงก็ฟันธงว่าไม่ได้ก็สรุปแล้วคนไม่มีตังค์หาเสียงไม่ได้คนไม่มีตังค์ ลง ลงสมัครไม่ได้
ครับ
นั่นสรุปแล้วว่าคนดี มีความสามารถแต่ไม่มีตังค์บริหารไม่ได้ปกครองไม่ได้
อือฮึ ครับ
และนี่มันมันจะเป็นอุปสรรค ซึ่งอันตรายมาก ต่อผลประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนถ้าคนดีขาดปัจจัยซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยในโครงสร้างของประชาธิปไตยนี่ไม่มีประชาธิปไตยเขาไม่ได้บอกว่า
ต้องมีตังค์
คุณต้องมีตัง
<chuckles> ครับ อือฮึ
ครับ
ก็ ก็ให้เห็นเป็นตัวอย่างของการพูดคุยในวันนี้ว่า เอ่อ สิ่งที่เราจะต้อง จะต้องเลือกครับพี่น้องครับ ถ้าเราจะต้องเลือกเนี่ย เราต้องเลือกคนที่ เอ่อ ตั้งมั่นอยู่บนศีลธรรมครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่องค์ประกอบอื่นที่ ที่เลือกเข้ามาแล้วก็มาทำลายล้างศีลธรรมจนกระทั่งสังคมนี้มันก็ฟอนเฟะไป ทุกวันนี้คนที่เชิดหน้าชูตาอยู่ในสังคมก็คือคนรวยครับ คนรวยจะถูกยกย่องว่าเป็นคนดี ทั้งๆที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ นี่ประเด็นที่อยากจะเชื่อมโยงก็คือเช็คครับ ในตอนต้นที่ผม แซวเช็คว่าผิดหวังหรือสมหวังเนี่ยปรากฏว่ามันผลเลือกตั้งมันออกมาแล้วเนี่ยจะผิดหวังหรือสมหวังมันก็อยู่ที่มันอยู่ที่สิ่งที่จะต้องรอต่อไปในวันข้างหน้า การที่หาเสียงไว้ การที่พูดจาสัญญาไว้ แล้วก็ เมื่อได้ตำแหน่งมาแล้วเนี่ยจะทำหน้าที่ สมกับ คำรับรองหรือไม่เนี่ยมันก็เลย
นี่มันเป็นหน้าที่อีกอันหนึ่งนะอาจารย์โซดกีนที่ สื่อคน แล้วก็นักการเมืองไม่ค่อยพูดกัน
อือฮึ
บทบาทของประชาชนในการติดตามนโยบายและโปรแกรมของ
ครับ อืม
ผู้สมัคร
ว่าที่เขาสัญญาไว้เนี่ยเป็นครับ
อ่าอันนี้เนี่ย แทบแทบ แทบประชาชนทั้งหมดเนี่ยเป็นอัลไซเมอร์กัน
ลืลืมไปเลยไม่ต้องพูดไม่พูดถึงเลยฮะอ่ะ
ลืมไปเลย ไม่ติดตามแต่ถ้าประเทศตะวันตกที่เขาใช้ประชาธิปไตยอย่างเข้มงวดนะนะ
อือฮึ อือฮึ
เขาจดเลย เขาจดและตามเลยนะ
อือฮึ
แล้วไม่ตามแล้วถ้าไม่ตามนี่ประจานเลยนะ
อือฮึครับ
เอาเอาเอาเรื่องเลยนะเพราะมันไม่ได้สัญญากับประชาชนเนี่ยคำรับปากนี่มันมันมันไม่ได้ไม่ใช่ของพูดเล่นนะมันไม่ใช่ของว่าเล่นนะ
ครับ
มันเป็นความรับผิดชอบด้วย ข้อผูกพันระหว่าง ผู้นำสังคมกับประชาชนเขาบอกว่า อะไรที่ทำให้ผู้นำเป็นผู้นำ ให้ประชาชนเป็นผู้ตาม เขาบอกว่าสัญญามั่น
อือฮึ
สัญญานี้เนี่ยมันไม่มีเป็นลายลักษณ์อักษรนะนะแต่ระบบที่เราได้วางไว้เท่ากับประชาชนเนี่ยมอบหมาย มอบหมายเขียนหนังสือมอบหมายให้ท่านนี่นะเป็นตัวแทนดูแลพวกเรา เพราะฉะนั้นนะเขาได้เงินเดือนนะเขาได้ผลประโยชน์นะเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่เขาได้สัญญาไว้
อ่าฮะครับ อือฮึ
การที่มอบหมายนี่มันก็อันเป็นโมฆะ
อืม
ก็เหมือนผมเนี่ยซื้ออาจารย์ซอดิกีนผมซื้อวัวตัวหนึ่งนะวัวตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเนี่ยห้ามน้อยกว่าสามร้อยกิโล อาจารย์ก็เอามาสองร้อยกิโล ผมว่าไง จบผมไม่ซื้อ
โมฆะ
โมฆะแล้วจ่ายตังค์อ่ะคืน
อือฮึ อ่าฮะ
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่นี่มันไม่ใช่วัวตัวเดียวนะครับอาจารย์ <laughs> ที่ประชาชนเป็นสิบล้านนะครับ
อือฮึ
งบประมาณเป็นเป็นเป็นแสนล้าน <coughs> เป็นแสนล้านพื้นที่ที่ควบคุมที่ดูแลนี่นะครับเป็นเป็นเป็นเมืองนะครับเมืองหลวง
อืม อือฮึ
ของของราชอาณาจักรไทยนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็ก
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะรักษาสัญญาระหว่าง มันมันไม่ใช่หน้าที่ของของผู้ว่านะ
อือฮึ
ที่ผมพูดอะไรเนี่ยผมจะทำเนี่ยไม่ใช่ประชาชนต้องตรวจสอบด้วย
ครับผม
ระบบประชาธิปไตยเนี่ย โดยโครงสร้างอะนะประชาธิปไตยต้องต้องมีประชาชนเป็นผู้ตรวจสอบ
อือฮึ ครับ
เขาบอกว่าแล้วผู้แทนราษฎรก็เป็นตัวแทนแต่นั้นไม่ใช่หมายรวมว่าประชาชนหมดหน้าที่ในการตรวจสอบ
ครับผม
ยังมีหน้าที่อยู่
อือฮึอือฮึ
ด้วยด้วยปรัชญาของประชาธิปไตย
แต่มันมีเรื่องตลกที่เกิดขึ้นในเมืองไทยที่ที่อยากจะพูดว่าตรงนี้เพื่อว่าจะได้เปลี่ยนแปลงความคิดได้คือเช็ค ไอ้สี่สิบเก้าวันที่เขาหาเสียงมาในสี่สิบกว่าวันน่ะเราเนี่ยเป็นนายเขามาถึงเขายกมือไหว้เราก่อนเลยเขายกมือไหว้เราก่อนเลยนะแต่หลังจากวันนี้ไปเนี่ยเขาเนี่ยเป็นนายเรา
ครับ ที่จริงเดี๋ยวนี้เขาไม่ไหว้แล้วครับอาจารย์
อือฮึ
เขาให้สลามชัดๆเลย อาตมาหาเสียงกับมุสลิมมานะ
อ่าฮะอ่า
สลามเป็น <laughs> สลามเป็น
อืมอยากจะฝากไว้เพราะว่าเพราะว่าระบบนี่ครับเขาต้องทำหน้าที่ดูแลเรารับใช้เรานะกับสิ่งที่เขาสัญญาไว้แต่แต่กลับกลายเป็นว่าเรานี่ยากลำบากเหลือเกินที่จะ
เออแต่พอ คำพูดนี้เนี่ยเป็นคำพูดคนทั่วไปเนี่ยไม่ใช่มุสลิมอย่างเดียวอะนะ
ครับ
คนทั่วไปเนี่ยว่าแบบโอ้มาคนนักการเมืองนี่มาไหว้ชาวบ้านไหว้แล้วโค้งด้วยนะ
อืม อืมขอขอ
น้อมอ่าน้อมอย่างดีเลยอ่ะแต่พอได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยก็แทบไม่เห็นเลย
อืม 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 ครับ
ก็จะเห็น <coughs> ยามที่มีน้ำท่วมเนี่ยอาจจะเห็นบ้างอะนะ เออก็อยากฝากไว้นะครับถ้า
ครับ
มีตัวแทนหรือมีใคร เอ่อเกี่ยวข้องกับ ทางท่านผู้ว่า <coughs> ก็ขอแสดงความยินดี
อืม
และขอฝากประชาชนด้วยนะครับว่า ท่านได้รับความผิดชอบพระผู้เป็นเจ้าแต่งตั้งท่านเนี่ยให้ดูแลคนอื่นที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่านเนี่ย ท่านรับความรับผิดชอบที่ค่อนข้าง ค่อนข้างสาหัสนะครับ
อือฮึ
ท่านให้สุจริตในการดูแลประชาชน
ครับ
แล้วก็ดำรงซึ่งศีลธรรมในการ ในการดูแลประชาชนให้ความเป็นธรรมให้ความเมตตากับเขาและสิ่งสำคัญที่ทำให้ประชาชนพอใจเนี่ย ให้ประชาชนเห็นหน้าท่าน
อืม
ไม่ใช่เห็นหน้าที่จอนะครับ
ครับ
เห็นหน้าในในพื้นที่ต่างๆท่านเป็นผู้ว่า
อือฮึ
กรุงเทพผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ชาวกรุงเทพมหานครที่มาอาศัยอยู่มาทำงานที่กรุงเทพมหานครเนี่ย ก็ต้องเห็นท่าน ต้องรู้ว่าท่านเนี่ย <coughs> ที่นี่เนี่ยมาแล้ว
อือฮึครับผม
ไม่ใช่อยู่ที่สำนักงานใหญ่ของกรุงเทพมหานครอย่างเดียว
อือฮึ
แต่เขตต่างๆเนี่ยท่านไม่เคยไปเลย
อือฮึ
ไม่เคยดูแลเลย
ครับ
<coughs> ถนนที่ใกล้ สำนัก ใหญ่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะไม่มี ข้อบกพร่องจะไม่มี <coughs> น้ำเสีย ล้นมา
อือฮึ
น้ำประปานี่ก็จะไม่มีขาด แต่เขตแต่เขตอื่นๆ
แต่ แต่ ฮะตามตรอกซอกซอย
อ่า อ่าก็ต้องอันนี้ก็ต้องลุ้นกัน
ครับ
ถ้ามีคนสำคัญ <coughs> ถ้ามีคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้ามีคนที่มีเส้นก็สามารถซ่อมได้เร็ว สามารถจัดการได้อย่างรวดเร็วแต่ประชาชน
ครับ
หน้าตาที่ไม่ไม่มี ไม่มีเรียกว่าอะไรไม่มีบารมีเส้นสายเนี่ย
ไม่มีเส้นสายครับ อือฮึ
ก็จะต้องกลืนน้ำลายไปแล้วก็ นับวันไปนะครับ
ครับผม
อันนี้อย่าให้มันเกิดขึ้นเลยนะครับเพราะมันจะ
ครับด้วย ครับ
มันจะเป็นเป็นผลลบนะครับกับกับเราครับ
อือฮึ ด้วยภาษาอิสลามเนี่ยเขาถือว่าท่านเนี่ยต้องมีอามานะห์แล้ว
ครับ
ครับในความในความรับผิดชอบ
ที่จริงก็ทาง <coughs> ท่านผู้ว่าราชการก็จะมีทาง สำนักเลขาของของท่านเนี่ยก็มีหลายคนที่เป็นมุสลิม
ครับ
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับให้ ดูแล เรื่องราวที่มันมันน่าดูแล
อือฮึ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่มันเร่งด่วนเดี๋ยวนี้นะครับ สิทธิของมุสลิมมุสลิมในในโรงเรียนของกทม
อ่าครับ
ในหน่วยในหน่วยหน่วยราชการของกทมยังมีปัญหาอยู่
ครับ อือฮึ
นะครับอันนี้ก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับในยุคนี้ผมได้ได้ฟัง <coughs> ได้ฟัง ได้ฟังผู้ว่า ให้สัมภาษณ์กับ Voice Channel เนี่ยเขาบอกว่า เขาจะดูแลอย่างดี
ครับ
นะครับโรงเรียนกทมนี่ก็อยู่ภายใต้การดูแลของท่านก็ทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องการคุมฮิญาบเรื่องอิสลามศึกษา
อือฮึ ครับ
และเขารับปากว่าเรื่องนี้เขาจะดูแล อย่างดีนะครับก็ฝากไว้ให้ติดตามเรื่องนี้นะ
ครับ ที่จริงนักการเมืองเนี่ยต้องการที่จะเป็นขวัญใจประชาชนไม่ยากเลยครับพี่น้องครับ ฝากบรรดาหัวคะแนนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย นักการเมืองจะเป็นขวัญใจประชาชนได้ก็ต้องดูแลทุกสุขของประชาชน ในยามที่ประชาชนมีทุกข์ครับ เดินเข้าไปหาเขา แล้วก็ช่วยเหลือเขาให้พ้นจากสิ่งที่เขายากลำบาก นั่นน่ะท่านจะเป็นขวัญใจประชาชนไปอีกนานแสนนาน
มีเรื่องของดอกไม้อิสลามนะครับที่ต้องฝากท่านผู้ว่าของเรา
ครับ
เรื่องของดอกไม้อิสลามที่ ถูกเอารัดเอาเปรียบ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ถูกข่มเหงถูก อาธรรมในสังคมของเรา นั่นก็คือกลุ่มสตรีที่ ขายบริการ
ครับ
นี่คือดอกไม้ของสังคม
อือฮึ
และนี่คือ อาจจะเป็นดอกไม้แห่งอิสลาม ก็ได้
ครับ
ไม่ใช่ว่า สตรีที่ขายบริการเนี่ยที่ขายตัวโสเภณีเนี่ย ส่วนมากนี่ไม่ใช่มุสลิม
อือฮึ
ส่วนมากนี่ไม่ใช่มุสลิม
ครับ
และเราจะไม่จะไม่พูดแทนเขา ด้วยด้วยอุดมการณ์ด้วยจรรยาบรรณของอิสลามเนี่ยเราเราถือว่าเราจะต้องปกป้องเขา ก็ขอให้ท่านท่านผู้ว่านี่ ได้ตระหนักนะครับว่า คนไทยเนี่ยเขาไม่ประสงค์หรอก ที่จะที่จะขายตัว
ครับ
ผมขอใช้ คำนี้เนี่ยเพราะเป็นคำที่ แสลงอ่ะ
อือฮึ
เป็นคำที่ทำให้เราเนี่ยอยากจะคืนศักดิ์ศรีบ้างนะครับ ไม่มีใครประสงค์ที่ทำงานอาชีพนี้แหละครับ
ครับผม
แต่ทำงานอาชีพนี้เนี่ยเพราะมีการหลอกลวง ด้วยคำพูดว่าความยากลำบากความจำเป็น และการหลอกลวงด้วยสภาพการอยู่ที่มีความสุขมีความสบาย ให้คนเหล่านี้เนี่ยคิดว่าทำงานแบบนี้แล้วก็จะได้รายได้ดีและสูง แต่ที่จริงมันเป็นหายนะแก่สังคมทั้งหมด มันเป็นการทำลายความสวยงามของดอกไม้ <coughs> คนที่ทำงานอาชีพนี้เนี่ยสังคมถึงแม้ว่าจะมองว่าเป็นเป็นคนสวยคนงาม แต่ที่จริงเนี่ย มันเป็นการทำลายสังคมอย่างลึกๆเลยนะครับอาจารย์ซอดิกี
ครับผม ครับผม
ขอให้ท่านได้ได้ตั้งเรื่องนี้นะเพราะเรื่องนี้เนี่ยผมดู ดูแล้วนี่ มีคนที่ ลงสมัครนี่ก็มีมีพูดถึงเรื่อง กรุงเทพมหานครเป็นเมืองเสรีทางเพศ
อืม
อับอายนะครับ
ครับ
เผอิญว่ามีคำอ้างว่าเป็นมุสลิมด้วย
อัลลอฮ์
ครับ
ครับ
ผมก็บอกว่าขอยืนยันอันนี้ไม่ใช่อิสลาม
อือฮึ
และคำพูดนี้นี่ไม่ใช่ของมุสลิมแน่นอนนะครับ
ครับผม
ถึงแม้ว่าท่านผู้ว่านี่ไม่ใช่มุสลิมแต่ท่านผู้ว่านี่นับถือศาสนาพุทธซึ่งศาสนาพุทธนี่ก็ถือว่าเรื่องผิดประเวณีเนี่ยมันผิดศีล
ครับ
เช่นเช่นการดื่มเหล้าเช่นการฆ่าชีวิตทั้งหมดเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของผู้ว่าที่ต้องบริหารด้วยศีลธรรม
ครับผม
นะครับ
อ่ะเช็คจบคำนี้ผมก็จะทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ว่าสิ่งใดก็ตามครับที่เป็นการเรียกร้องนำพาไปสู่การทำดีครับขอว่าผู้ว่านะครับอย่าขัดขวางเลยเช่นการที่เด็กนักเรียนขอคุมฮิญาบเช่นการที่เด็กนักเรียนขอนมาดนะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ของของกทมเองหรือใดก็ตามครับพลเมืองในกรุงเทพหรือในส่วนไหนครับของประเทศไทยนี้ถ้าเกิดเขาต้องการที่จะทำความดีครับขอให้ช่วยกันส่งเสริมเถอะนะครับเพราะการที่ผู้หญิงจะคุมฮิญาบเพราะการที่คนขอจะละหมาดเนี่ย มันเป็นการที่นำพาไปสู่ความสงบสันติของสังคมในหมู่นั้นในเมืองนั้นมันไม่ใช่ข้อเสียหายไม่ใช่เป็นสิ่งที่เสียหายเพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามครับที่จะนำพาไปสู่ความสงบสันติครับขอให้ท่านผู้ว่าและก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายช่วยกันสนับสนุนให้เกิดขึ้นนะครับอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องของของต่างศาสนาและทำให้เป็นปัญหาเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเคารพนับถือศาสนาที่ตัวเองเชื่อถือศรัทธาและก็จะสามารถปฏิบัติในสิ่งที่เป็นพิธีกรรมของศาสนาของตัวเองได้ก็ถือว่านั่นคืออิสระเสรีที่เป็นประชาธิปไตยก็ขอฝากไว้ตรงนี้ในตอนต้นของรายการดอกไม้แห่งอิสลามครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการครับ
وأبحري بالدين لا تخشين أمواج البحار.